อะไรกันนะทำอะไรกันอะ
ดูอีอ่ะ ดูอีอ่ะ
เดี๋ยวดูตัวแม่ตัวมัมอยู่
ทุกคนดูเขาอะไรอะไร้สาระเนาะเล่นอะไรกันวะ มันคืออะไรนะวายุนี่หว่านั่งอ้วนอยู่นะ ใช่ไหม
ตัวแม่ตัวมัม
หรอ วายุน่ะไอตัวอ้วนๆน่ะใช่ไหม อันนั้นอะไร วายุอีกแล้วเนี่ย คือคานช้าๆเดินช้าๆอันนั้นก็อ้วนเหมือนวายุเลย ไง ดูดิ เล่นอะไรก็ไม่รู้ เละเทะอ่ะแล้วสีล่ะมันเล่นเละเทะอะมือก็เปื้อนเลย มือเปื้อนป่ะ
เจอดูตัวแม่ตัวมัมอยู่เต็มหน้าไปแล้ว
โอ้ย
ยูชนะ
แบบว่าตัวเหมือน
ยูชนะแล้วนะ
เราต้องชอบอยู่
ไปดูแบบนี้
แล้วตัวแม่ตัวมัมเลยตด เต็มหน้ากระดาษโยนหมดเลย
จะทำให้สีเหลี่ยมให้ได้เลย
ซอง
วิธีการทำให้มันเป็นเราต้องใช้แบบนี้ แล้วมันก็จะเต็มหน้านี้เลย
มันไม่ใช่แล้ว
นี่อย่าดูนะดูได้ปืดเลย
เป็นไงอย่างเงี้ย
นี่ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็ ไม่แล้วก็แบบนี้ ชึบ ชึบ แล้วก็ จะได้แล้ว
อะไรกันเนี่ย
อันนี้ แล้วก็โรยอะไรได้เลย ให้มันเป็นอย่างนี้เลย ไม่ได้เหรอพี่
เอาตดเอาตดเอาตัวแม่ตัวมมาบังก่อน
ไม่ได้หรอก
อยู่เลย
โอ้ตดยุกมาเป็นสีดำด้วย
เฮ้ย โย่บ้าแล้ว
โอ้เละเทะอ่ะ โอ้โห
มือตัวม
ผู้แข่งขันการวาดภาพระบายสีนะคะดูฝีมือดูฝีมือ โอ้โห
ตด
มันแน่นอนจริงๆอ่ะ ฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะคะ
มาแล้ว
ตัวแสบเขากำลังมามันค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้ยแต่ละหน้าโอ้เละเทะว่ะทุกคน ไร้สาระ เราให้เขาเล่นกันไปก่อนนะคะบายบาย